สวัสดีครับ มาพบกันในคลิปแนวทางฮั่งเส็งภาคเช้านะครับ ประจำวันพุธที่ ยี่สิบแปด นะครับ สำหรับฮั่งเส็งเพิ่งจะเปิดเป็นรอบแรกนะครับ เบาๆไปก่อนแล้วกันนะครับ ก็เดี๋ยวฟังคร่าวๆแล้วกันครับฮั่งเส็งเปิดที่บวกครับ เจ็ดเก้าสี่แปดแปด นะครับ เจ็ดเก้าสี่แปดแปด อย่างไรฟังผมเสร็จทั้งคลิป ถ้าถูกใจเลขที่ผมวางตามครับ ถ้าไม่ชอบผ่านแล้วกันนะครับ สำหรับสำหรับสำหรับฮั่งเส็งเช้านี้ ไอ้สี่แปดแปดสี่ผมเล็งไว้น่าจะตัวเปิดน่าจะมีโอกาสปิดนะครับ น่าจะมีโอกาสปิดตามตัวเปิด ผมขอดูแป๊บถ้าผมเลือกผมจะเลือกอะไร ผมเลือกอยู่สามคู่นะสามคู่ เปิดเบิ้ลปิดเบิ้ลเป็นไปได้นะครับ เช้านี้เด่นสุดที่จับได้ก็คือแปดนะครับ วิ่งบนรูล่างแปดสำหรับคนชอบวิ่งชอบรูดนะแปดน่าจะยังอยู่ครับแปดอะไรดีสี่สี่สามแปดสวยสี่สี่สามแปด สี่สี่สามแปด เจ็ดสี่หกแปด เจ็ดสี่หกแปด แปดสี่เจ็ดแปด เก้าแปดก็สวยศูนย์สี่เก้าแปด อันนี้ห้าหางครึ่ง เก้าแปดแปดเก้าติดไปหนึ่งหางครับเนาะ ร้อยมัดเจ็ดเหมือนเดิมนะครับร้อยใส่เจ็ดเหมือนเดิมนี่เนี่ย สามตัวครับเจ็ดสี่สี่เจ็ดเจ็ดสี่เจ็ดแปดสี่เจ็ดสามแปดเจ็ดหกแปดเจ็ดเจ็ดแปดเจ็ดแปดแปดแล้วก็เจ็ดเก้าแปดนะครับสำหรับฮั่งเส็งเช้าได้ประมาณนี้นะครับ รอบแรกเบาๆไปก่อนแล้วกันเนาะสวัสดีครับ